พี่สิงห์ หนังเฟื่อนจะฉายวันไหน ยังไม่ระบุวันนะ เดี๋ยวจะประกาศล่วงหน้า 1 เดือน หรือว่าก่อนฉายอยู่นะ เดี๋ยวใกล้แล้วล่ะ ใกล้แล้วล่ะ ตอนนี้กำลังทีมงานวิ่งประสานงานกันแบบ ทั้งโรงหนังทั้งตรวจหนังทั้งอะไร ใกล้เสร็จละ ใกล้เสร็จละนะครับ เดี๋ยวรีบแจ้งวันนะฮะ เราจะเอาหนังเข้าฉายในโรง <coughs> ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ แล้วหนังก็จะออกมาฉายในระบบออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะ ให้พี่ๆทั่วโลกได้ดูกันนะครับ ฉายในโรงประมาณ 3 วันถึง 7 วันนะครับ แล้วแต่คนดู ถ้าคนดูไม่เยอะเขาก็จะถอดหนังเราออกจากโรง แต่ถ้าคนดูยังเสมอต้นเสมอปลายทุกๆวัน ทุกๆรอบอะไรเงี้ย โรงเขาก็จะฉายอยู่ เพราะไงเขาได้ตังค์ โรงได้ตังค์ เขาก็ฉาย เขาฉาย เขาจะไม่ถอดหนังเรา แต่ถ้าวันไหนที่คนดูน้อยลง ไม่คุ้มค่าฉาย เขาก็จะถอดหนังออกนะครับ โดยประมาณหนังจะอยู่ได้ประมาณ 3 วันถึง 7 วันนะครับ ในโรงภาพยนตร์นะครับ ถ้าอยู่ได้ 7 วันนี่คือแบบสุดยอดละ มีหมกฮวกอยู่ได้ 7 วันนะ ผมเคยทำสถิติไว้อยู่ในอีสานนะครับ ฉายอยู่ 7 วันนะครับ คนดูตลอดเลยนะครับ ในช่วงนั้น เฟื่อนแล้วก็ปาณีก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ขอให้อยู่ได้ถึง 7 วันนะครับ อย่าให้โรงหนังถอด ทุกคนช่วยไปดูน้องๆด้วยนะครับ ถ้าว่างนะครับ อย่าให้หนังโดนถอดก่อน 3 วันแล้วกันนะครับ หนังของปายจะมาเมื่อไหร่คะ หนังน้องปายน่าจะปีหน้าครับนะครับ เพิ่งประชุมกัน แล้วก็วางโปรเจกต์ให้สิงห์เรคคอร์ดมีหนัง แล้วก็หนังของปายนะครับ เป็นสองเรื่องนะครับ ก็น่าจะหาคิวถ่ายช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับ แล้ว on air ทีหนึ่งก็น่าจะปีหน้าเลยนะครับ ฝากติดตามน้องนะฮะ อย่าเพิ่งปล่อยมือกันนะ <laughs> ฉายกรุงเทพหรือเปล่าคะ เดี๋ยวแจ้งนะครับ เดี๋ยวแจ้งนะครับ มีซีดีไหม <laughs> ไม่มีครับซีดี เพลงบักคนแพ้ปล่อยมื้อใด น่าจะประมาณปี 67 หรือ 68 นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด เฟื่อนฉายกรุงเทพไหมคะ เดี๋ยวแจ้งนะครับ นุกบวชกี่วันคะ 7 วันครับ เซตบล็อกหนังเฟื่อนยังไม่ได้เริ่มส่งนะครับ เดี๋ยวจะโพสต์บอกทีนึง ตอนนี้ของจะเสร็จหมดแล้ว เขากำลังทยอยส่งไปที่โรงงาน ให้โรงงานแพ็คบรรจุใส่กล่องเซตบล็อกที่สวยงามนะครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ ส่วนเดือนหน้าก็จะมีแพ็กเกจของตัวสิงห์คะนองนาที่น้องๆได้ไปทำนากัน แล้วก็เริ่ม on air กันนะครับ ให้ได้เก็บสะสมเป็นของที่ระลึกนะครับ อาจจะมีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่น้องได้ทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ให้พี่ FC เอาไปปลูก เอาไปปลูกเสร็จแล้วผมก็จะให้พี่พี่ FC พี่ๆปลูกให้มันเกิด แล้ว เอากลับมาแล้วเดี๋ยวจะมีประกวดกันด้วย เอากลับมาเราจะพาพี่พี่ FC ดำนาครับ ปีหน้า ปีหน้า มีกิจกรรมดำนากับพี่พี่ FC นะครับ แล้วก็จะต่อยอดกันอย่างนี้ทุกปี ปีนี้ขอไปที่ช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากทีมถ่ายทำตัดต่อเราไม่พอนะครับ ตอนนี้กำลังแบ่งงานกันอยู่นะครับ งานน้องๆเยอะนะครับ แล้วก็เลยทำให้งานมันช้านะครับ ก็เลยรับคนมาเพิ่มด้วยอะไรด้วยนะครับ ทีมตัดต่อนะครับ ปีหน้าน้องสองคนจะมีงานร่วมกันไหม มีครับ มี ก็ยังมีงานร่วมกันนะ มันไม่ได้แยกกันขนาดนั้นนะครับ ส่วนงานไหนที่แยกก็คือแยกนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ งานที่เขาจ้างเดี่ยวอะไรเงี้ย น้องก็อาจจะไปเดี่ยวนะครับ ส่วนงานจ้างคู่เราก็ไปคู่ปกตินะครับ สมัครงานนะครับบอส <laughs> สวัสดีครับพี่สิงห์ บอสทำซีดีของน้องอ่ะ อยากสะสม รอเพลงใหม่ไป ปายก็แบบ ปายก็ไม่ค่อยว่างมาทำเพลง แล้วก็ หาเวลาหรือหาเพลงให้ปายค่อนข้างจะยากนิดนึง แต่ว่าปีนี้น่าจะมีอีกสักหนึ่งเพลงอยู่นะครับ เดี๋ยวบอกปายมาอัดอยู่นะครับ เดี๋ยวรอฟังนะครับ เพราะน้องไปโพสต์ว่าปีหน้าถึงจะปล่อยเพลงใหม่ใช่ไหม ผมว่ามันนานไปอยู่นะครับ ก็อยากให้ปายมีสักปีละ 3-4 เพลงหรือ 6 เพลงนะครับ ใจผมนะ อยากให้มีทุกๆ 1 เดือนละเพลงเลยแหละ แต่ว่าน้องก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลามาทำเพลงให้ค่ายนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาว่างแล้วก็หาเพลงให้น้อง จริงๆอ่ะเพลงที่หายไปมีเยอะอยู่นะครับ 4 ถึง 6 เพลงนะครับ แต่ว่าอยู่ที่น้องว่าจะชอบเพลงไหนนะครับ เลือกมาทำนะครับ น้องนุกบวชเดือนไหน เดือนปลายปลายเดือนนี้นะครับ ครับ จะเปิด box set หนังเพื่อนไหม ปิดไปแล้วครับ ไม่ได้เปิดแล้วนะครับ เราจะทำให้มันเป็นแบบ limited อะเนาะ คือเข้าใจอยู่ว่าคนแบบบางทีเงินมันก็ไม่ตรงกันอะเนาะ แต่ว่าเราอาจจะโพสต์แจ้งล่วงหน้าอยู่นะครับ เพื่อให้ได้แบบจับจองกันนะครับ เพราะว่าในนั้นจะมีความพิเศษอยู่นะครับ คนที่ได้ set box ไปก็จะได้ชมตัวอย่างหนังก่อนใครนะฮะ ก่อนเข้าโรงนะครับ แล้วก็จะมีโปสการ์ด มีของที่ระลึกในนั้นนะฮะ ให้ได้เป็น limited กันนะครับ จะไป CNP House เมื่อไหร่คะ น้องปายยังไม่ได้แจ้งวันขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวรอแม่เบนด้วยนะครับ วันนั้นน้องไปขึ้นเอาฤกษ์เฉยๆนะครับ เป็นวันดีอะไรอย่างเงี้ยแหละ น้องก็เลยไปขึ้นเอาฤกษ์กับครอบครัวนะครับ ไม่ได้เชิญทางค่ายไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะขึ้นเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งให้มันเสร็จดีๆเรียบร้อยก่อนนะครับ เราก็จะไป ขึ้นบ้านใหม่ติ เออ ขึ้นโรงแรมใหม่แล้วกันนะครับ พร้อมเพรียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนุกบวชไปมีงานไหม อ๋อ ไม่ครับ น้องจะหยุดพักนะครับ ในช่วงนุกบวชน้องจะพักผ่อนนะครับ คือนุกปายก็ยังเป็นเด็ก เด็กคือของผมคือ เวลาผมถามว่า สมมุตินุกหยุด ปายรับงานไหม ปายบอกไม่ นุกหยุด ปายก็จะหยุด เวลาปายหยุด ผมก็ถามว่านุกรับงานไหม ไม่ ถ้าปายหยุดผมก็หยุดครับพี่ <laughs> คือผมต้อง balance สองคนนี้ให้มันได้เหมือนกันอะ เข้าใจไหม แล้วก็ <clears throat> หลังแถลงข่าวก็ถามปายอยู่ว่า ต่อไปรับงานเดี่ยวงานแยกอะไรเงี้ย ปายไปได้ไหมอะไรเงี้ย ปายก็บอกว่า ถ้าไม่มีนุกปายก็ไม่อยากไปอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เป็นเหมือนแบบ เหมือนเคยขึ้นเวทีด้วยกันมาตลอด มันก็อาจจะเป็นเหมือน buddy เป็นอะไรกันล่ะ เป็นไอ มันพูดว่าอะไรวะ เป็นความมั่นใจ เออ มันว่านุกก็เป็นความมั่นใจของปายอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ก้าวแรก ก็นะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็พยายาม balance ให้สองคน ที่เอาที่เขาสบายใจอ่ะ เออ เวลาจะหยุดหรือรับงานอะไรเงี้ย ผมก็จะถามน้องก่อนนะครับ แต่ไปกับสิงห์เรคคอร์ดไปได้ เดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ หนังเพื่อนมี stream live ไหม มีครับ ช่วงออกจากโรงนะครับ ปายเป็นคนบอกเองนั่นแหละ นุกเป็นความมั่นใจของปายอะไรเงี้ย เวลาเห็นนุกอยู่บนเวทีมันก็รู้สึกมั่นใจอะไรเงี้ย ในการจะร้องจะเล่นอะไรเงี้ย ถึงตอนนี้เราก็ไม่ได้บังคับทุกคนว่าต้องรักนุกรักปายหรือรักใครในบ้านสิงห์นะครับ เอาเป็นว่าให้เอาความสบายใจของแต่ละฝ่ายเป็นเกณฑ์นะครับ ใครชอบยังไงก็ติดตามแบบนั้นนะครับ แต่ไม่อยากให้มาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ หรือไม่อยากให้มาแบบทำให้มันเกิดประเด็นอะไรเงี้ย ผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะประนีประนอม แล้วก็ไม่อยากเห็น FC ทะเลาะกัน ไม่อยากให้แบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรเงี้ยนะฮะ ผมว่า เออ ใครชอบใครชอบน้องคนไหนก็ติดตามไปเลย แบบไม่ต้องมาพูดถึงอีกฝั่งดีกว่าอะไรเงี้ยนะฮะ หนึ่ง เพราะว่า เชื่อไหมว่า <clears throat> เด็กมันไปอ่านเจออยู่นะ หลายๆโพสต์หลายๆอย่างเงี้ย <clears throat> มันก็ไม่สบายใจหรอก เวลา <clears throat> มาถึงขอนแก่นมันก็มานั่งเล่าให้ผมฟังอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจหรอก ไม่เป็นไร ก็ถือว่ามันบังคับจิตใจเขาไม่ได้เนาะ พี่ๆ FC แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าเราทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดนะครับ อนาคตจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะครับ เราอาจจะมีเพลงดังต่อไปอีก หรือว่ามีผลงานอะไรที่แบบดีๆ ออกมาให้พี่ๆ FC ภูมิใจนะครับ ก็เลยพยายามปลอบใจน้องนั่นแหละ เออ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะไปโพสต์ พอเราโพสต์ก็เป็นประเด็นขึ้นมา ก็เลยบอกตรงนี้เลยว่านะ ก็เบาๆกันลงนิดนึงนะครับ ไม่อยากให้ทะเลาะกันนั่นแหละนะครับ เห็นอยู่ไม่สบายใจ รักทุกฝ่ายนะ รักพี่ๆ รักพี่ๆ FC ทุกคนเลย ทั้งเมนนุกเมนปายอะไรเงี้ย ไม่อยากให้เป็นประเด็นกันนะครับ รักกันนะครับ รักกันดีกว่านะครับ เราเห็นเขาเติบโต เราเห็นเขาประสบความสำเร็จ ก็รู้สึกภูมิใจกับเขานะครับ เดี๋ยวก็จะมีสเต็ปต่อไป นุกปายก็จะโกอินเตอร์มากขึ้น ขยับสเต็ปเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มันยังเบบี้เบบี้อยู่เลยนะในวงการ แล้วก็ยังเอาถ้าพูดตรงๆ มันยังเหลืออะไรที่ต้องทำอีกหลายอย่าง ที่จะทำให้น้องเป็นที่รู้จักมากขึ้นกว่านี้นะครับ ปีหน้าเนี่ย อย่างเช่นบ้านสิงห์สัญจรเนี่ย หลายๆจังหวัด ผมจะจัดเป็นฟรีคอนเสิร์ต คนก็จะเริ่มรู้จักน้องๆมากขึ้น น้องๆบ้านสิงห์ก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น อะไรคือคอนเสิร์ตบ้านสิงห์ บางคนยังงงๆอยู่ตอนนี้เขายังไม่รู้จักนะครับ เพราะเราอยู่แต่ในกลุ่มปิดนะครับ ต่อไปก็พยายามจะเป็นกลุ่มเปิดมากขึ้น หาสปอนเซอร์เข้ามาซัพพอร์ตในการจัดงานนะครับ ให้น้องๆได้มีพื้นที่พรีเซนต์ตัวเองมากขึ้น สู่สาธารณะมากขึ้นนะครับ ไปออกรายการนั่นนู่นนี่มากขึ้นนะครับ นุกจะหมดสัญญาอีกนานไหมคะ คือจริงๆมันเป็นคำถามที่ถ้าพูดตามตรง มันไม่ควรถาม ถ้าตามโดยมารยาทนะครับ คือเขาเรื่องพวกนี้เขาจะไม่บอกกันหรอก แต่ว่าผมอะ คือถ้าเป็น FC หรือติดตามเป็นก็จะไปค้นโพสต์เก่าๆของผมได้ ก็น่าจะคำนวณก็พอรู้นะครับ เอาเป็นว่าหมดสัญญาหรือไม่มีสัญญาตอนนี้นักร้องค่ายเนี้ยผมไม่ได้ซีเรียส ผมเชื่อมั่นในตัวผมแล้วก็องค์กรผมว่าเด็กรักที่นี่ ถึงจะมีส่วนน้อยที่ หรือบางคนที่ออกไปทำ ในมุมของตัวเองก็มีไม่ได้ว่านั่นนะแต่ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเขาศิลปินที่ออกไป ส่วนศิลปินบางคนนะ ในนี้ตอนนี้หมดสัญญาแล้วหลายคนนะครับ ก็ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่นะครับ ยังอยู่โดยที่ไม่ได้เซ็นสัญญากันนะครับ สัญญาเป็นเพียงกระดาษครับ ถ้าใจคนไม่อยากอยู่ มันก็ไม่อยู่หรอกครับนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็ยังอยู่นะครับยังทำเพลงทำให้ค่ายรับงานให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะผมมั่นใจว่าที่นี่มีดีมีดีไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกันนะครับ ก็น้องๆจะรักที่นี่นะครับ แต่บางคนก็จะมีแนวทางของเขาออกไปทำเองอะไรเอง แต่เราไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ บ้านสิงห์เราจะเป็นมิตรกับทุกคนเออ